สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Pixel Painter ครับผม เราเล่นโหมด วาดคาดเดา ทุกคนเราต้องวาดหลอกเดี๋ยวแป๊บดิรีบตอบไปไหนอะ เราต้องวาดหลอกเขานะ เราต้องสาเลียเขาไป อุ้ยเดี๋ยวเขาจะงงดูนะ ผมโดนด่าครับ เราธรรมชาติให้เขาก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกูหลอกเดี๋ยวเจอผมหลอกเดี๋ยวดู แป๊บผมจะสีให้ก่อน สีส้มไปละครับสีส้มอีก โอเค let's go เดี๋ยว งงเดี๋ยวงงงง มีงงงานนี้ก็ดูดิ เฮ้ยงงกันดิงงดิ งงให้เลย โอ้ยที่สอง ความหัก เขาเททุกคนเขางงอ่ะ มันยากตรงไหนวะ นี่ครับนาสีดาอกหัก หักอกหก แป๊กครับผม มุกไม่หาพาผมเครียด ดูดูดู ดูดูดู เขานับที่เสียงดังไม่ได้ครับ แล้วตอนนี้ทุกคนได้หมดแล้วเนี่ยทุกคนหลับหมดแล้ว ฝนตกเย็นสบาย สบายจริงนะเนี่ย ไม่ไปไหนเลย อึบ อะไรอะธงแน่นอน ธง ผมไปแชมป์กันต่อบอกไว้ โคตรเก่ง ต้องมีคนแบบว่าอันนั้นอะ ธงมันก็วาดง่ายนะนางสีดา มาครับผมหมาป่า ผมไม่ท้อเลย ผมว่าไม่เก่งอ่ะ เก่งไหมโอ้โหไม่ต้องชม ไม่ได้ชมโอ้โหไม่เขินหรอกนะเนี่ย ผมสีทอง อ๋อ ผมก็เขินสีทอง โอ้โห เราก็ขี้เกียจวาดเหมือนกันนะ ล้อเล่นนะ แป๊บ งอยไม่ครบ ใจเย็น พ่นสีก่อนดี เออ หมาป่าตาแดงใช่ป่ะ เออ แป๊บ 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 ทุกคนรู้ ทุกคนรู้ แป๊บหนึ่งคน สีแดงนี่ไง สีแดงแรงฤทธิ์ ดู นะ เขายังแปลไม่ออกเลยคืออะไร ดูดีดิ มันออกหมด เอ้ย อย่าออกดิ เราภาพไหนอะ โอ้ย ใช่ต้องสีว่ะ พี่สีครับ ขอโทษครับ เอ้ย จริงๆ วาดป่าไม่เป็นว่ะ นี่จริงเลย เอ้ย วาดไม่เป็นว่ะ เฮ้ย มาเขาแบบ ผมทำแบบว่าไงนะ ที่มันถูกว่ะ ถ้าผมทำเขาน่าจะรู้อยู่มั้ง รถหมาป่าอะไรพวกเนี้ย เออ มันคิดดี แป๊บ โอ้ย เย็นดิพี่ ผมต้องให้พี่รู้แบบ กูเขียนล่าสัตว์ชิบหาย โดนด่าเนี่ย เฮ้ย ทุกคน ผมเขียนจริงๆนะเนี่ย เออ อันนี้ไม่ค่อยเก่งว่ะ ต้องดูเป็นนกอ่ะ เขาทำใจมา ป่าซะ หมาป่า นกป่าที่อะไรก็เขียนบอกหมาป่าเนี่ย แม่งทุกคนนะอย่าแบบนี้ดิ นี่ไง ผมว่า dislike มาแน่นอน100 ดิสมา ดิสมา อย่านะ โอ้ยไงล่ะ เอาหัวร้อนหัวร้อนใจเย็นดิครับ มัน แบบนี้ไม่ค่อยใครเล่นหรอก เอาละครับยังไงบ้างผมดูคลิปนี้สนุกครับสนุกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืม กด subscribe ผมนะครับเจอกันครับผม โอ้ยพอ บาย